อันนี้ใครสอนคุณครูสอนอะไรเต้นท่าเนี่ย
นี่เป็นเพลงชนเผ่าอะค่ะ ลิ้นจัดสเต็ปอะ <laughs> คอนเสิร์ตเล็กๆครับ
ครับผม ต่อก็ได้ไว้ต่อ ไว้หน่วยกับต่อเนาะ ยังไงก็กดสีโลกกันโลก อ่ะอีกไหมมีไหมอ่ะหยิบเลยลูกโอเค หนูยังไม่ได้ขนมโอเคค่ะ หนูไปอยู่ไหนมาไม่ได้ขนมค่ะ
อันนี้
เดินไปเลยลูกเดินไปเลยไม่ต้องดันกันไม่ต้องดันกันไม่ต้องดันกันลูกไม่ต้องดันกันครับ
ไอติมนะครับ รสอะไรเอ่ย
ไม่ต้องดันกันออกมา ผมไม่ต้องไปชิดเพื่อนมากลูก
สาวๆบ้านหลายกว่านะครับมาดูแลเองครับ
ขอบคุณครับ อยากได้เป็นกล้วยอันนี้ให้น้องก่อนงั้นนะกล้วย เดี๋ยวพอตอนเราอยากได้ก่อน เดินออกไปทางนู้นเลยลูกเดินไปทางนู้นเลย
เป็นไงครับเรารู้สึกเป็นไงทางมันกระจอกหรือว่าไงทางแบบนี้ ฮะ
สุดยอด บอกคำเดียวว่าสุดยอด
คุณบ๊อบบี้สงสัยเล่าจางนะครับเล่าจาง เล่าจาง
ไม่ถึง
เราไม่ถึงแล้ว
บรรยากาศบนดอยนะครับเนี่ยครับบนดอยนะครับเนี่ย โอ้โห อันนี้เขาไม่ค่อยออกนามนะครับออกตังแต่ไม่ออกนาม
เป็นคนพะเยาส่วนมากเนาะแต่อ้ายคนด้วยกัน
ชื่ออย่างนี้ฮะ
เหมย
เหมยนี่หรอ
รัก
มีแฟนหรือยังเนี่ย
จะมีค่ะ
คุณครูก็สวยนะอยู่เนี่ยบนดอยเด็กก็น่ารัก อันนี้สาวๆอำเภอเมืองพะเยานะครับสาวๆ อันนี้สาวพนัสนิคม
ดอนหัวรอก
อ๋อดอนหัวล่อดอนหัวล่อ
เอ๊ะน้องน่ะ น้องน่ะ
เรายังอยู่กันอีกนานอยู่ครับ
อ่า
เอาดารามาหมดเลยนะคัด
ใครยังไม่ได้กินแก้มเกลลูกแก้มเกลหยิบเลยแก้มเกล
นาค มาเลย
เกลไปไหนอ่ะ ตะกี้หันเตียวไปเตียวมาอยู่
เขาบอกว่าถ้ากินเสร็จแล้ว
ปังปอนไปไหนปังปอนได้ยัง
สนับสนุนจากพี่ๆไอ้ฮัตซีสันนะครับหลายคนหลายที่มากครับ ไม่ได้เอ่ยนาม นี่น้องๆส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเต้นอะไรให้ลุงโชว์มีเต้นไหม มีเต้นอยู่เนาะ เดี๋ยวเต้นก็ได้ตังค์อีกอ่ะ อันนี้สาวๆหลายกวนนะครับสาวๆหลายกวน สนใจจ้างถ่ายแบบได้ โอ้โหนี่มาไกล บางทีไม่ทั่วถึงนะครับบางทีไม่ทั่วถึง อันนี้ก็แม่งานไอ้พนัสนิคม เจ๊มาเองวันนี้
ขอบคุณหรือยังลูกขอบคุณแล้วใช่ไหม
ป่าชาติเขาแจก สินน้ำใจเล็กน้อยนะครับนานๆที โอเคน่ารักครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยถ่ายไปที่น้องยิ้มหน่อยค่ะ
เด็กๆเด็กๆเด็ก
<laughs> เด็กๆยิ้มพี่ค่ะ
เพื่อนๆฮักเมืองเหนือคุ้มค่าเหนื่อยครับมาไกล โอ้โห บ๊อบบี้ประทับใจไหมครับประทับใจถนนไหมครับ
ประทับใจมากเลยฮะ
ประทับไหม ฮะ แบบบอกใช่ไหมถนนน่ะ
จิ๊บจิ๊บ
เด็กๆจิ๊บจิ๊บ โอ้คุณนรินทร์นี่ต้องยกให้เลยนะครับพ่องานครับจัดแจงทุกอย่างครับพ่อบ้านฮักเมืองเหนือ สุดยอดเลยครับ สันบวกแอนดูโร วันนี้ยังไม่ full team ครับ
หิวข้าวครับหิวข้าวครับ
อันนี้น้องชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อวิภารักษ์
ฮะ
วิภารักษ์
พี่วิภาระเนี่ยชื่ออะไรอ่ะ พูดดังๆหน่อยดิ
พลอย
พลอยเนี่ยน้องอะไรครับ
พิรณี
น่ารักทั้งนั้นเลยนี่น้องอะไรครับ
น้องฝ้าย
อ๋อน้องฝ้ายแล้วน้องอะไรคะ นี่น้องอะไรคะ
น้องแป้ง
อ๋อน้องแป้งน่ารักกันทุกคนเลย
น้องแป้ง
เดี๋ยวลุงถ่ายรูปให้นะเดี๋ยวไปเอาที่ครูนะเด้อ สวยงามมากครับถนนธรรมชาติ ไม่อยากคุยครับ45 องศาดูเถอะ
ทางหก
อย่างโหดจริงๆ ต้องเชนเกียร์ต่ำลงนะครับเนี่ย ยอดครับ ถ้าใครไอ้วิบากนี่มาได้เลยครับเนี่ย
ฝนตกขึ้นเนาะ
ท้าให้เลยครับทางนี้
ครับไปไหมปะ
ฝนตกโอ้โหสุดยอดเนี่ย
น่าจะลงครับ
โอ้โห ถ้ามันตก
ลื่นไง
ดู
ร้อนฟิล์มไหลอ่ะ
ตาย เอา เก่งมานี่เรียบร้อย
อย่าเลยพี่จอย
ขึ้นเนินนี่10 โลนะครับนี่ขึ้นอย่างนี้ตลอดเลยครับเนี่ย ตอนเช้านี่ต้องมีทะเลหมอกโทษทีทะเลหมอกแน่นอนครับผม ตอนเช้า ที่ฝนตกนี่หมอกออกเลยครับ ดู คุณได้ลินจะโชว์ อันนี้ไมตี้เอ็กนะครับบอกยี่ห้อรุ่นไว้ก่อน ของเขาดีจริงๆไมตี้เอ็กเนี่ย ถนัดเรื่องขึ้นดอย วันนี้คุณณรงค์ก็มานะครับน้องฟาร่าเดี๋ยวไม่รู้อาจจะไปบ้านน้องฟาร่าก็ได้ครับ ยอดทางคุ้มมาก รถจริงๆครับวันนี้ โอ้วันนี้เอา70-200มาเปิดตัวครับเนี่ยเจอฝุ่นอะไร คุณนรินทร์นี่นักกิจกรรมนี่ไปมาหลายดอยแล้วครับทางเหนือ เราไปคิดมาหมดแล้วครับ
สุดไปไอ้ บ้านป่าเมี่ยง
อ๋อล่าสุดเขาไปเขาคุยว่าไปบ้านป่าเมี่ยง
แม่คำปอง
คุณปอง โอเคติดตามในกลุ่มนะครับผมเพื่อนผม เดี๋ยวจะถ่ายรูปไอ้ชาวเขาให้ดูครับพวกอาขาครับอาขาเดี๋ยวเขาจะมีการแสดงให้ คณะชมหนึ่งชุดครับ เดี๋ยวอัดภาพให้ดูครับผม ทางจะเป็นอย่างนี้ประมาณ10 กิโลนะครับดูขึ้นเนินลงเนิน นี่ข้างล่างก็เป็นเหวเลยครับเนี่ยลึกๆนะครับ ต้นไม้มันบัง เรามีอะไรนะยี่ห้ออะไรนะจำไม่ได้แล้วเนี่ย อะไรนะบิเดลลี่บิเดลลี่ บิเดลลี่น้องนุให้อำนวยความสะดวกนำทางครับ ไม่งั้นหลงครับโอ้โหมี สายฝุ่นมาเลยครับสายฝุ่น ตอนนี้ครับ ประธานโอนะครับปีนี้ เขาเคร่งเครียดมากเลยอ่ะ <laughs> สุดยอดแล้วครับคนนี้ ทุกอย่างครับทุกอย่างปีนี้ ลองโอจัดให้ โอ้นี่น้องบ๊อบบี้น้องบ๊อบบี้ ขอมีเหล้าเติมครับโอ้โหงานเดิน
เติมอย่างเดียวฮะ
เหล้าเติมงานเดิน
เติมอย่างเดียวฮะเติมอย่างเดียว
บอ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  เนี่ยไปเลย ไปว่ารถแจ็คสไปโร่
เอ้า วัดมัดมัดเราจะมัด
นี่ผ้าห่มผ้าห่ม
เฮ้ย กระลำ20 โลนะ อันนี้ไก่วันนี้
นี่แหละครับคุณนลินทร์อ่ะ สันบกเอนดูโรก็มานะครับผมโอ้โห
กี่แผงกี่แผงดิลงนี่กี่แผง
แก๊งฮาเล่แก๊งฮาเล่
แต่ครูมันว่าปุ้นมันประชากรมัน
น้อย
เจ็ดหลังนะ
ไม่เผื่อไว้ให้แม่ไหน
สองปีกา อันครูจะเอากี่ชุด เก็บไว้เลยเพราะหัวมันฮือหมดแหละ มันฮือหมดเลยฮะแต่อยากจะฮือแบบ
กระดาษก็ได้ใส่ ถ้าวันเดียวมันเป็นเอาตะกร้าไม่ใส่
ถ้าครูจะเอาใจประโยชน์ได้ครับ
ปีเคยเข้ามาเพกอ่ะ
เกยกับบ้านปบอกมัน
ปีกับมาตึกปอกบอกไง
ตึกปบอก โซลาร์เซลล์เอาโรงเรียนละ5ชุดกับพ่อนะขอตีมันมีลูกอันนี้เนาะ ฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวก่อน อันนี้ผ้าห่มนะครับคุณโอไอ้รองโอพนัสครับ ดอนหัวล่อ โอ้โห นี่สาวๆฝากกวนนะ
เอาผ้าไปกินหลายนะเดี๋ยวเหี่ยวมันนะเว้ย
สามที่สามที่แหละ
โอ้โห คนนี้นี่เอาไอ้ เหล้าขาวเหล้าขาวคนนี้
เดี๋ยวนุ่มตีนหี ไอ้นุ่มตีนหีล่ะคนละ
นี่เป็นเหรอ เมาไปจ้ะนะ
โอ้น้องโน้ครับสมุบกเอนดูโร สมุบกเอนดูโรวันนี้ไม่ full team
ครับมา
วันนี้มาสำรวจ น้องกาญจนาโอดอล เดี๋ยวจะพักรับประทานอาหารกันนะคุณนรินทร์ขนมจีนน้ำเงี้ยว2 หม้อครับผม
เดี๋ยวจัดให้ครับผม
ขี่ไปกันนะเหรอ
อย่าไปกับลิ้นเลยครับ
ส่วนจะกินในหยังต้องกินมัน